ปัจจุบันของ GFC เองการให้บริการเรายังอยู่ที่5บริการหลักๆอยู่นะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นการตรวจคัดกรองเบื้องต้นนะครับ เพื่อวางแผนการรักษานะครับ แล้วก็ไล่ไปเป็นการรักษาด้วยวิธีการทำฉีดเชื้อนะครับหรือ IUI
ค่ะ
นะครับ แล้วก็อันที่ 3 ก็จะเป็นการทำ ICSI หรือเด็กหลอดแก้วนะครับ
อืม
แล้วก็ส่วนอันที่ 4 ก็จะเป็นการตรวจโครโมโซมตัวอ่อนนะครับ เพื่อดูความสมบูรณ์ของโครโมโซมนะครับ แล้วก็ข้อ 5 ก็จะเป็นการฝากแช่แข็งไข่และตัวอ่อน อันนี้จะเป็น 5 บริการหลักๆ ที่เราให้บริการอยู่ในปัจจุบันนะครับส่วนบริการที่
ค่ะ
ได้รับความนิยมหรือว่า GFC ให้บริการเยอะสุดก็จะเป็นการรักษาด้วยเด็กหลอดแก้วหรือ ICSI นะครับ เพราะว่าเคสที่มาก็ส่วนใหญ่เป็นเคสที่ยากนะครับ
ค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวคงจะให้ทางคุณกรพัฒน์ช่วยเล่าให้ฟังถึงเคสที่ประสบความสำเร็จด้วยนะคะแต่ตอนนี้ให้เล่าถึงสาขาก่อนเพราะว่าที่นี่เป็นสาขาใหม่กำลังจะเปิดเลยวันนี้แล้วนะคะปลายเดือน
ใช่ครับ เปิดอย่างเป็นทางการ 21 กุมภาพันธ์ครับ ที่มองเป็นภาพรวมของ GFC มากกว่านะครับ เพราะว่าอย่างพระราม 3 กับพระราม 9 เนี่ยจริงๆชัยภูมิใกล้กันอยู่นะครับ แล้วก็เรามีเหตุผลในการที่จะมาขยายสาขาพระราม
ค่ะ
9 อยู่ด้วยนะครับ เพราะว่าพระราม 3 เองเนี่ยด้วยพื้นที่ที่มันจำกัดนะครับ แล้วก็การรับคนไข้เนี่ยการให้บริการตอนภาคหลังๆพอคนไข้เยอะขึ้นเนี่ยก็ไม่ดีพอนะครับประกอบกับการที่เรามีอยู่แค่สาขาเดียวครับเรามีความเสี่ยงนะครับ เรื่องการที่จะสามารถสำรอง การต่อเนื่องในการรักษาคนไข้นะครับ เราก็เลยมองว่าโอเคเราต้องการอีกที่หนึ่งนะครับ เพื่อเป็นที่รองรับเกิดสาขาพระราม 3 มีปัญหาอะไรขึ้นมานะครับ ก็สามารถที่จะมีอีกสาขาหนึ่งรองรับคนไข้ได้นะครับเลยเป็นที่มาของสาขาพระราม 9 นะครับ แล้วก็ ด้วยข้อ limit ในการรับคนไข้ต่างประเทศที่สาขาพระราม 3 เราก่อนอันนี้ไม่มีนะครับ เราก็เลยต้องมาทำสร้างที่พระราม 9 ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่าองค์ประกอบหลักๆของสาขาพระราม 9 เนี่ยครับมันไม่ใช่เป็นแค่การขยายสาขาอย่างเดียวนะครับ อยากจะให้มองถึงรากฐานนะครับ การปูรากฐานในการขยายในอนาคตของเรา
เราจะเปิดที่นี่อย่างเป็นทางการ 21 กุมภาพันธ์นะคะทุกท่าน เดี๋ยวคงจะได้เห็นภาพรวมธุรกิจกันด้วยนะคะ ขออนุญาตเริ่มต้นคำถามจากทางอาจารย์ประมุขกันก่อนนะคะ ต้องถามอาจารย์ละค่ะ เพราะว่าเราเนี่ยเป็นผู้ชำนาญการนะคะ เรื่องของเวชศาสตร์เจริญพันธุ์ ให้ฉายภาพของอาจารย์ค่ะ ภาพรวมของภาวะผู้มีบุตรยากนะคะ ทั่วโลกในต่างประเทศเป็นยังไงบ้างคะ รวมไปถึงในประเทศไทยด้วย อัปเดตตอนนี้เลยนะคะ เป็นยังไงคะ
ก็ในนามของตัวแทนของบริษัท GFC ก็ยินดีต้อนรับนะครับก็วันนี้นะครับก็คือว่าอาจารย์ถามว่าในเรื่องของการที่เราจะอัปเดตในปัจจุบันเนี่ยนะครับก็เป็นคำถามที่ดีมากนะครับเพราะว่าเป็นสิ่งที่หลายคนเนี่ยอาจจะคิดในเรื่องของทั้งมุมกลับแล้วก็มุมในโอกาสเป็นไปได้เช่นกันนะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยนะครับก็ยังมีคนที่มีปัญหาตรงนี้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับหมายความว่าเราพบว่าภาวะมีบุตรยากก็ดีแล้วเพราะว่ามีบุตรยากเนี่ยนะครับคร่าวๆนิดเดียวนะครับก็คือว่าถ้าปกติแล้วเนี่ยอายุประมาณสัก35 ปีขึ้นไปนะครับหรือว่า ง่ายๆก็คือว่ามีพยายามที่จะมีบุตรกันแล้วนะครับโดยที่เราไม่ได้คุมกำเนิดเนี่ยนะครับก็ประมาณสัก12 เดือนนะครับโดยที่มีความสม่ำเสมอนะครับก็ถือว่าเป็นภาวะบุตรยากยกเว้นแต่ว่าบางคนเนี่ยที่เรียกว่าอายุมากแล้วนะครับอาจจะตัดสินแค่6 เดือนอันนี้คร่าวๆนะครับงั้นในส่วนของตรงนี้นะครับก็จริงๆก็คือเป็น เป็นสิ่งที่เราค้นพบได้มากขึ้นเนื่องจากวิวัฒนาการของนวัตกรรมเนี่ยมันทันสมัยขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเรียกว่าสามารถค้นพบภาวะมีบุตรยากได้มากขึ้นนะครับ บางครั้งนะครับเราอาจจะมีกระแสถามว่าในเรื่องของเช่น พวกแบบในคนยุคใหม่นะครับอาจจะบอกว่าไม่อยากมีลูกแล้วนะครับเลี้ยงน้องหมาน้องแมวแทนก็ได้อะไรเงี้ยนะครับคำตอบก็คือไม่ได้เกี่ยวเลยนะครับก็คือว่าเป็นอย่างนี้ก็มีส่วนตรงนี้จริงนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ยก็มีคนที่มีปัญหาตามนี้จริงๆนะครับ คนที่อยากจะมีเนี่ยก็ยังคงมีปัญหาจริงๆ แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยเมื่อเวลามันผ่านไปนะครับบางทีเนี่ย ใส่สังเกตแล้วหลายคนเลยนะพอช่วงแรกๆเนี่ยนะครับก็อาจจะไม่อยากมีนะครับ แต่พอผ่านไปประมาณสัก3-4 ปี อาจจะไปงานเลี้ยงรุ่นนะครับ อาจจะไปงานแต่งงานของเพื่อน
ค่ะ
พอเห็นตัวน้อยของเพื่อนนี่ก็ชักอยากเริ่มมีนะครับปัญหาตรงนั้นก็จะเกิดขึ้นคือเริ่มมียากขึ้นละ
อืม ค่ะจะมองว่าตอนนี้ลูกค้าของเราเนี่ยไม่ใช่แค่จำกัดเฉพาะคนไทย มีลูกค้าต่างชาติด้วยนะคะคำถามคือโอกาสบ้านเราเนี่ยจะมีมากน้อยขนาดไหนคะที่จะก้าวสู่การเป็นฮับของการให้บริการภาวะผู้มีบุตรยากคะอาจารย์
คือต้องตอบว่าในประเทศไทยเนี่ยครับสิ่งที่สำคัญคือเทคโนโลยีเราเนี่ยนะครับไม่ได้ด้อยกว่านะครับของใดๆเลยนะครับรวมทั้งในเรื่องของ Service Mind นะครับเรื่องของการบริการเนี่ยก็จะทราบว่าในประเทศไทยเนี่ยเป็น medical hub หลายที่นะครับโรงพยาบาลเอกชนชั้นนำนะครับก็มีการนำพาในเรื่องของคนไข้เข้ามาทั้งในเรื่องของมารักษาโดยตรงนะครับมารักษาเป็นลักษณะเป็น
ค่ะ
medical tourism นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นตรงกับลักษณะของรัฐบาลอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็คือการที่เราจะเป็นในเรื่องของการที่ต่อยอดสมมติว่าถ้าเกิดเอเจนซี่หนึ่งหรือว่ามีการนำพาของคนไข้หรือว่าลูกค้ามานะครับก็อาจจะมีการติดต่อในหมวดอื่นๆฉะนั้นเนี่ยนะครับก็คือเป็นที่ เรียกว่าเปิดกว้างนะครับสำหรับโดยเฉพาะประเทศไทยเนี่ยซึ่งมีวิวัฒนาการนะครับมี Service Mind นะครับมีเทคโนโลยีที่ดีนะครับที่สำคัญคือเราสามารถที่จะแข่งขันในเรื่องราคาได้นะครับโดยตัวของ customer relation เรื่องของการตลาดที่ถึงลูกถึงคนนะหมายความว่าถ้าสมมติว่าอย่างกรณีของเช่น ถ้ามีปัญหานะครับกลางดึกนะครับถ้าปกติแล้วบางทีถามไม่จะถามใครนะครับเกิดสมมุติว่ามีตั้งครรภ์เกิดมีเลือดออกนิดหน่อยตกใจทำยังไงนะครับเรามีทีมที่สามารถแบบ
ค่ะ
one to one นะครับในเรื่องของการที่จะติดต่อทีมนักวิทย์ทีมนักวิทยาศาสตร์ทีมพยาบาลนะครับคอยตอบปัญหาดึกดื่นก็ตอบปัญหาได้ เพราะว่าทุกนาทีทุกชั่วโมงเนี่ยมีค่ามากๆนะครับสำหรับเรื่องของความสำเร็จนะครับ
ค่ะ ค่ะ
งั้นเราเลยมั่นใจว่าโอเคละนะครับเราสามารถที่จะแข่งขันได้แล้วเราคิดว่าเราก็สามารถที่จะขึ้นมายืนนะครับในส่วนของระดับต้นๆได้นะครับในระดับเราก็ตั้งเป้าหมายลึกๆส่วนตัวนะ
ยังไงคะอาจารย์
ครับ ก็อยากจะขึ้นมาแซงเป็น1ใน2ใน3ของประเทศไทยในอนาคตเนี่ยนะครับในระยะเวลาอันใกล้